ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร 1 จบ อาราธนาศีล 5 และแสดงธรรม 1 ธรรมาสน์ โดยพระอาจารย์ธัญเทพ สัจจาสโภ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดธรรมนิยามสูตร และนำประกอบพิธีปุพพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นตัวแทนสาธุชนได้นำกล่าวคำถวายมตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน ต่อมาเป็นพิธีอัญเชิญขบวนผ้าป่าประจำวันพระ เพื่อบำรุงศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ ซึ่งประธานในพิธีคือกัลยาณมิตรนิธิมา ปรีชาชาญ ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า และในโอกาสนี้พระอาจารย์พรหมสรร อภิวัฒโน ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลา พร้อมทั้งกล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรเป็นภาษาบาลี ส่วนสาธุชนได้น้อมถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่จะได้ร่วมปล่อยปลา ณ เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ซึ่งทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ต่างมีความสุขอิ่มบุญกันถ้วนหน้า และจะทำหน้าที่กัลยาณมิตร ชักชวนบุคคลอันเป็นที่รักมาร่วมงานบุญกันอีกในครั้งต่อไปค่ะ